ตอนนี้มีอยู่ที่ซีคอนบางแคนะคะ มาปุ๊บก็ได้เช่าพระตั้งถุงหนึ่งเลยแน่แล้วก็มีเค้กบานอฟฟี่ติดกลับบ้านไปด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยเมย์นะคะ เดี๋ยวจะกลับไปแถวตลาดพลูค่ะ โดยจะใช้เป็นเส้นใน คือปกติคิดว่าคงไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะไปแบบมอเตอร์ไซค์นะคะ ถ้างั้นก็มาเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะเลี้ยวซ้ายออกจากซีคอนบางแคแล้วนะคะ ออกมาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆยาวๆก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็จะผ่านแยกที่สามารถไปสายหนึ่งได้นะคะ แต่ว่าไม่ไปเราตรงไปค่ะ อ่า แล้วเราก็มาถึงตลาดบางแคแล้ว ตรงนี้ก็จะรถติดหนักมากเลยนะคะ แต่ว่าเราเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปได้ ผ่าน บี ที เอส สถานีบางแค จากตรงนี้ตรงไปอีกนิดนึงก็จะเตรียมตัวเลี้ยวซ้ายที่สามแยกบางแคแล้ว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สวนมาจากไหนเนี่ย อุ้ย โอ้ ไม่เป็นไร เราตรงต่อไปเพื่อเป้าหมายของเรา เลี้ยวซ้ายแล้วนะจ๊ะ ฟิว เข้ามาในซอยนี้ขับแบบเพลินๆได้เลยนะคะ แล้วเราจะมาถึงสะพานคลองภาษีเจริญ ทุกคนเห็นทางซ้ายไหมคะที่เป็นอาคารพาณิชย์ สมัยก่อนตรงนี้เนี่ยจะเป็นคำหยาดเก่า คนที่รู้จักส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ชอบร้องคาราโอเกะนะจ๊ะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าเทิดไทยแล้ว อาคารพาณิชย์สวยๆเต็มไปหมดเลยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะผ่านโรงเรียนปทุมอนุสรณ์ด้วยนะ มองไม่ทันละสิ นี่ก็มองไม่ทันเหมือนกัน นี่เป็นทางสำหรับคนที่ชอบขับรถเพลินๆนะคะ นี่เราก็ผ่านคลองราชมนตรีแล้ว ยังไม่ถึงนะ ไปกันต่อ เจอแยกกำนันแมนแล้วไม่ต้องเลี้ยวไปไหนนะจ๊ะ เราตรงอย่างเดียวเลย นี่เส้นทางนี้เหมาะสำหรับคู่รักที่กำลังอยู่ในช่วงข้าวใหม่ปลามัน อยากกินลมชมวิวแบบเพลิดเพลินโรแมนติกก็ขับทางนี้ได้เลย พูดสั้นๆก็คือก็ไกลแหละ แยกข้างหน้าตรงนี้ซ้ายมือจะเป็นวัดรางบัวนะคะ แต่ว่าเราจะเลี้ยวขวานะจ๊ะ นี่ตรงนี้จะมี บี ที เอส ผ่านด้วยนะคะ จุดนี้ก็คือจะเป็นคลองบางหว้าพอมาเรื่อยๆเราก็จะเจอกับโรงเรียนวัดอ่างแก้วนะคะ ซึ่งอยู่ทางซ้ายมือ ไปอีกนิดนึงก็จะเจอวัดหลวงปู่เอี่ยมทางขวาก็คือวัดโคนอนค่ะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับวัดอ่างแก้วเลย พอออกมาถึงปากทางจะเป็นตัดใหม่แล้วนะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายไปตามทางเลย นี่ตรงนี้เนี่ยจุดโค้งใต้สะพานนี่คือจะมีเป็นจิตรกรรมฝาผนังด้วย คือวาดกันไปได้ยังไงไม่รู้นะ แต่สวยนะ อ่ะ พอถึงข้างหน้านี้ให้เราเลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ เพราะว่าเราเน้นไปสายในนะ พอตรงไปในนี้ก็จะผ่านวัดเพลงนะคะ มา มาถึงสามแยกตรงนี้นะคะ ถ้าเราไปทางซ้ายมือเนี่ย เราก็จะกลับไปที่บางแคเหมือนเดิม แต่ให้เราเลี้ยวทางขวานะคะ เพราะเราจะไปตลาดพลูจ้า พอมาถึงแยกนี้จะเรียกว่าแยกวัดนาคปลก ทางซ้ายมือเนี่ยเราสามารถไปวัดปากน้ำได้ แต่ว่าเราจะไปทางขวานะคะ ก็คือไปทางตลาดพลู ก็จะมีผ่านวัดนาคปลกด้วย พอเลยวัดนาคปลกไปเราก็จะขึ้นสะพานวัดนางชี ลงไปแล้วฟิว มาก่อนโค้งค่ะ ลองทายกันดูว่าต่อไปเราเจอสถานที่อะไรเอ่ยนั่นก็คือวัดขุนจันทร์นั่นเองค่ะ พอเลยวัดขุนจันทร์เนี่ยเราก็จะมาเจอแยกพุทธกาศแล้วนะคะ ขวามือไปทางพุทธกาศ แล้วเราก็ตรงไปเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่ได้เลี้ยวไปไหน พอเขตตลาดพลูแล้วเริ่มเจอของกินแล้วนะคะ แล้วทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีเป็นศูนย์อาหารตลาดพลูด้วย และแล้วเราก็มาถึงใต้สะพานตลาดพลูแล้วค่ะ
สิ้นสุดการเดินทางแล้วนะคะ โอเคดีก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย